สวัสดีนะคะ กลีบนี้ ตอนที่สอนวิธีตัดกระดาษค่ะ ที่นี่เรียกว่ากลีบปลายสอน แต่เวลาที่ซื้ออ่ะบางร้านให้เรียกว่า กลีบใบโพบ้างกลีบอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเวลาซื้อถามร้านเขานะคะ กลีบเขาจะเป็นปลายแหลมอย่างนี้ ถามร้านเขา ว่าร้านที่เราซื้อค่ะเป็นชื่ออะไร อันนี้เอามา2แผ่น 1 2 3 3แผ่นนะคะ3แผ่นนี้ตัดเลย ตัดตรงนี้เลยค่ะ เพื่อให้ง่ายแต่การเข้ากลีบ ตัดทิ้งเลยนะ ตัดทิ้งแล้ว คราวนี้ใครจะตัดเพิ่ม หรือจะฉีกเอาก็ได้ ก็คืออย่างนี้ กลีบแรกนี่คือ อ่ะ จริงๆอาจจะตัดทิ้งนะ หมายถึงว่าตัดออกจากกัน ไม่ใช่ตัดทิ้ง พูดผิด อ่ะ ตัดออกจากกันอย่างนี้นะคะ ความที่เขากลีบเขาโอเค เขาหนา แต้มกาว อันแรกนะ แต้มกาวเลย แต้มกาวเสร็จก็คือ โอบกลีบเขา ใครจะเลือกเอากลีบใดกลีบหนึ่งก่อนก็ได้นะ จะเอากลีบใดกลีบหนึ่งก่อนได้ เรียงเงี้ย คือค่อยๆเรียงอะค่ะ เราจะค่อยๆเรียงกลีบเขา โอบ ค่อยๆโอบ โอบแล้วก็สับวาง แบบนี้ โอบแล้วก็สับวาง จิกให้แน่นๆหน่อยนะ อันนี้ชั้นแรก ชั้นแรกนะคะ ต่อไปชั้นที่สอง ก็คือตัวที่เราตัดนี่แหละ จะให้ดีให้เลือกกลีบก่อน แนะนำให้เลือกกลีบนะ ดูลักษณะกลีบของแต่ละ อันของเขานะ 5 กลีบ อันนี้เลือกเอาตัวแรกก่อน เอามาสับวาง อันที่สุดท้าย ก็เอามาสับวาง ต่อไปก็คือกลีบพวกเนี้ย เรียงค่ะ ค่อยๆเรียง เดี๋ยวใจร้อนนะ ถ้าใจร้อนเดี๋ยวไม่สวย กลีบไม่สวย ค่อยๆเรียงเขา อ่ะ 2 กลีบแล้ว อ่ะ 2 กลีบ ใครอยากได้แค่นี้ หยุดที่เธอแค่นี้ได้นะ แต่คราวนี้ 2 กลีบ จะกลีบที่3ที่เราตัดไว้เมื่อกี้เห็นไหม 3 กลีบนะ เหมือนกัน แต้มกาว เมื่อกี้เราตัด3 กลีบค่ะ คราวนี้จะยากจะง่ายก็จะอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าไม่ถนัดคือฉีกเลย เพราะว่าการโอบค่อนข้างจะยาก อย่างเงี้ย การโอบอ่ะ ยากมากเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยเข้าโค้งกัน แต่ถ้าเราฉีกกลีบออกแต่ละกลีบแต่ละกลีบอ่ะจะง่ายกับการทำงานของเราหน่อย นี่ พอลองโอบแล้วมันดูเหมือนจะการโค้งของเขาไม่ค่อยนี่ น่านะ สีโอรส ต่อไปเป็นกลีบปกติ เอาแค่2 กลีบพอ แต้มกาวนะ แต้มกาวแล้วก็โอบปกติเรานี่แหละ ตัดก้นเขา อันที่2เหมือนกันค่ะ โอบเป็นกลีบ ปกติตัวนี้เราจะใช้อยู่ด้านในของอันนี้เนาะ นี่ ดัดกลีบแล้วก็ใช้ด้านในมีเกสรใช่ไหม ปกติเราจะเป็นอย่างนั้น ปกติเราจะใช้ทำอย่างนี้ เอาข้างในเนาะ แล้วก็มีไส้ คราวนี้ไม่ได้เตรียมไส้ อ่ะ ไส้นี้ก่อนก็ได้ เอาไส้ตะมุตะมินี่ อ่ะ ปกติของเรามันจะเป็นอย่างนี้ กลีบนี้เขา อันนี้ดอกตะมุตะมิ คราวนี้เรามาดัดแปลงค่ะ พอเวลาที่เราดัดแปลงก็คือ อันนี้แล้วเนาะ แต้มกาวหน่อย วางในตำแหน่งที่เหมาะสม สับหว่างนิดๆ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็คือดัดกลีบ จะดัดตอนใส่หรือใส่ก่อนดัดได้หมดนะ ดูที่ความถนัด ก็คือนี้ สับหว่างค่ะ เรียบร้อย อันนี้ตั้งชื่อว่า ดอกกุหลาบหินค่ะ ดอกกุหลาบหิน จาก อันนี้เรียกว่าปลายศรแต่ไม่รู้ว่าทั่วไปเขาเรียกยังไงเนาะถามร้านที่ซื้อกลีบแล้วกัน ดอกกุหลาบหิน มันเป็นงานเลียนแบบธรรมชาตินะคะ พันก้านได้เลย ฝากกดไลค์กด Subscribe ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดอกกุหลาบหินนะ สวัสดีค่ะ